จริงจริงใส่วาซาบินิดนึง
ใส่หน่อยเดียว ใส่เยอะ เดี๋ยวขึ้นสมอง
วาซาบิ
นี่ซ่อนไว้ซ่อนไว้
วาซาบิ
พอแล้ว ข้างล่างมันน้ำซอสมันอิ่มแล้วข้างล่างมันดูดจนอิ่มแล้ว
อ้าว อ้ำ เหงาหม่ำเหงาหม่ำเหงาหม่ำ
ต้องเอาวาซาบิคนๆกับซอส วาซาบิคนๆกับ จิ้ม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ้ำ อ้ำ
เหลือเร็ว
อันเดียวบายบาย
เรารักมาตั้ง
กินซูชิกันไหมครับพี่น้อง น้องเจ้าขากินซูชิค่ะ น้องอะไรเนี่ย น้องออนิว กินซูชิไหมคะ
ไปเดิน
กินจ้า กินอันไหนดี
ไปแล้ว
กินไปแล้ว แล้วคุณตาล่ะคะ กินหรือยัง
ไม่กิน
คุณตากินไหมคะ คุณตา
คุณตา
อะไร
โอ้หูตึงเหลือเกิน
ขาสั่น
คุณตากินซูชิไหมคะ
กิน
กินวาซาบิ
หลานป้านนอป้อนหน่อยดิ
เอาไหนจ๊ะที่เจ้าขา
เอาอันไหนอ่ะ เอากระลุงกุ้งกุ้ง
พรุ่งนี้เหรอ กุ้งเป็นกุ้งกุ้งเลย
ใส่เยอะนะเดี๋ยวตาร้องไห้นะ ซีอิ๊วราด
แกะให้ไหมจ๊ะ
เอ้าแกะมาแล้วก็
ไหน
ที่แกะมาแล้วก็มีไหมอ่ะ
ไหน
อันไหนไม่รู้แกะแล้วอ่ะ
ตอนนี้หลานสาวของเรา
อันนี้
กำลังจะแกะ
อันไหนไม่รู้ที่
น้ำจิ้ม
ตาแกะแล้วมันหมดไปแล้วอันนึงอ่ะแกะ
ใส่ซูชิ
เจ้าขา
ที่แกะแล้วหมดไปแล้วแหละอัน นี่ไงตาแกะ
อยากกินแหละ ไปเลย
เอา แกะแล้วมันไม่ถูก
ไปเลย
ไหน
พ่อไปแล้ว
อ้า
อืมเก่งจังเลย
ว
แกะเลย ว้าวสาหร่ายกินไหมคะ
ว้าวสาหร่าย
กินไหนคะ แกะไม่ออก
กินอันนี้ค่ะ
อันนี้
ค่ะ
แยกออกไปแยก
เติม
เกลี่ยแยกออกมา
วาซาบิไหมจ๊ะ
เติมค่ะ
เอาอันนี้ไปไว้นู้นก่อนเนื้อไม่แน่น อันใหญ่นะไว้นู้นก่อน
ไปอยู่
ใส่ซาซาบิให้แม่ด้วย
พี่เจ้าค่ะ
ใส่น้ำจิ้มใส่อะไรก่อนนะคะ
แกะไม่ออกอ่ะ ไม่แบบ
ใส่วาซาบินะคะ
ว้าว
ว้าว
นี่จ้า
อ้าว
ขึ้นจมูก
โอ้ยกินเลย อ้าวโอ้โห้
โอ สุดยอดเลยอ่ะ
ซูชิกล่องนี้กินได้ทั้งครอบครัว
สวรรค์ของเด็กเลยนะเนี่ยโอ้โห
มีน้องเจ้าขามีคุณตา
คุณตา คุณตารู้ใจจริงๆ
ขึ้นจมูก
น้องอานิวเพื่
<laughs> ใจเยอะดิ <laughs> ใจเยอะอะดิ
อนบ้านของน้องเจ้าขา
ใจเยอะอะดิ ใจเยอะ
ขึ้นจมูกเลย
ใจเยอะอะดิ
น้ำหมกเลย
ไม่งั้นน้ำจะใส่เยอะ
ใจเยอะกินกันมันโอ้
จมูก จ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย คุณตาจะหม่ำแล้วนะ
มัม
อ้าว
อร่อยไหม จะกิน
ขึ้นสมองเลย
เมื่อกี้ขึ้นจมูกว่าตอนนี้ขึ้นสมอง
ทำไงนะ ขึ้นสมองเลย
ขึ้นสมองเลย
ขึ้นสมองคุณตาเลย จ้า
กินถั่วงอกเปล่า
หัวงอก
จิ้มพริกอร่อย
รายการต่อไปเราก็จะกินอันนี้ แล้วเราก็จะเทน้ำจิ้ม ฉีกให้หน่อย นี่เลยค่ะ โอเค โอ้กินจมูก
ใส่เยอะ เอานิ้วแม่เรียก
เพื่อนบ้านให้ถั่วงอกมาถุงเบ้อเร่อเลย
ไปทำอะไร นิ้ว แม่เรียกไปทำอะไร เอานิ้ว แม่เรียกไปทำอะไร
แล้วเราเอาไว้ผัดใส่เลือดนะจ๊ะ
ผัดงอก
อ้าวน้องเจ้าขากินต่อ
อันนี้อร่อยจัง
อร่อยจังเลย
กินกันต่อเลยค่ะ
กินกันต่อเลยค่ะ
ลาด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 เลย
น้องเจ้าขา
ขอบคุณค่ะ วันนี้เราจะคือครั้งนี้เราจะไม่
กินชูชิกับโออิชิ
กินกันบ้างไหม กินกันบ้านป่ะ ฮะ ถ้ามีก็ทำก่อนเลยไม่ต้องรอแม่
ยังไม่ได้ น่าจะหนูเขียว
ไม่ต้องรอแม่
นี่
แม่เขาจะเลิก
หนึ่งสองสาม
อ้า
อืม
ม
ขึ้นจมูก
ไม่ได้ใส่วาซาบิ
อืม อืม อันนี้โออิชิกับชูชิ
กินนะคะตรงไหน
แม่กินแล้วอิ่มแล้วกินกับตาจ๋าเลย
10อัน 10อันวันนี้แถม2อัน
10 อันก็ 150 บาท
50 บาท 5 บาท
อันละ5 บาท
แถมมา2อันวันนี้แถมจ๋า
ตาแต่ให้พี่เจ้าขากินเสร็จ อย่าเอาลำโพงจิ้มหิง
หนูอยากเต้น
เออพงเต้นเพลง อยากเต้นอ่ะเต้นเพลงอะไรอ่ะ
ได้
เพลงอะไร
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พอลล่าสวัสดีมีสุขด้วยนะคะ
กดกระดิ่งติ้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 งด้วยนะคะ
ทุกค น กดกระดิ่งกิ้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 งสวัสดีค่ะ